อ่ะวันนี้จะแกะโอเดนย่าลังแล้วนะครับ เดี๋ยวลังมันใหญ่นะ ผมแกะข้างนอกแล้วกัน เดี๋ยว <coughs> เอามาสองแพ็คเลย วันละสองแพ็ค เพราะว่าต้องเร่งเก็บซอง จะเอาไปแลกรางวัลนะครับ ปึ๊บ รอสักครู่ เปิดลังสดเลยเนี่ย ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าครับ ต้องตะโกนเสียงดังหรือเปล่า เพราะว่าลังมันใหญ่นะ ลังนี้จะมีแปดแพ็คนะครับ ผมเอาแพ็คโอ้แพ็ค สองแพ็คแรกก่อนแหละ ซ้อนมาแนวนอนเลยครับ ซ้อนมาอย่างนี้เลย เก็บไว้ก่อน เปิดซิง เปิดซิง เปิดซิงครับผม สองแพ็ค เอาแพ็คแรกก่อน ส่วนใหญ่เราจะเล็งจากอันนี้นะ ไอ้ตำแหน่งที่มันออกจะอยู่แถวๆเนี้ย มันอยู่แถวล่าง เดี๋ยวลองดู ว่าแพ็คใน ล็อตผลิตนี้ จะเป็นยังไงนะครับ ดูค่าเฉลี่ยการออกการ์ด ระดับ R ขึ้นไป อาร์ เอส สิ อาร์ เอส Promotion ผมขอโยนแพ็คมาไว้ตรงนี้ก่อน <coughs> มาแกะสองแพ็คเลย เราต้องรีบเก็บซอง ที่จะให้วางอยู่ในตำแหน่งเดิม ดูจากบาร์โค้ดนะครับ แล้วก็วางตำแหน่งเดิม ไว้ อ่า อย่างนี้ ซูมเอาหน่อยดีกว่าปึ๊บ เออ ประมาณนี้ เออ อย่างนี้ก็ดีนะ ซูมเอาก็ไกลดี ก็เป็นประมาณนี้ครับ เห็นกันชัดๆไปเลย เอามา ซูมเป็น ศูนย์จุดเจ็ด แล้วกัน ถ่ายมุมกว้างหน่อย ต้องระวังเทปกาวนี่ฮะ เทปกาวมันชอบขาด เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันขาดแล้วมัน <laughs> มันไม่สุด อ่ะ ได้ละหนึ่ง ไม่งั้นเดี๋ยว การ์ดจะงอนะครับ โอ้ คันจมูกคนนั้นเนี่ยเหมือนจะเป็นหวัด อากาศไม่ค่อยดี อ่ะ เลื่อนให้มันดีนะพอซูมเอาแล้วมันเลยแบบ ดูงงๆไหม ไม่งงเนาะ เดี๋ยวพอแกะแล้วเดี๋ยวผมจะซูมอินเข้าไปแล้วกัน ถึงเวลาแกะใกล้ โอ้โห กาวเหนียวมาก ซอง Stronger Skyrider มีครบทั้งสี่แบบนะฮะ ในแถว เรามาจะมาดูว่ามันจะออก ตรงไหนนะครับ หนึ่งแพ็คควรจะมี หลังต่ำ อาร์ เอส นะฮะ เมื่อวานพูดผิดเนาะ ไอ้การ์ดที่ได้ วันก่อนนะครับ เป็นที่เป็นลาย ลายกระจก กระจกแบบไม่ทองเนี่ย คือ คือการ์ดไอ้นี่ การ์ด อาร์ เอส ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ อาร์ อาร์ เอส เพราะว่า อาร์ อาร์ กับ R ไปอยู่ในไปอยู่ในโคโคลินะครับ เพราะฉะนั้นการ์ดโอเดงย่าจะไม่มี ไม่มี R ไม่มี อาร์ อาร์ มันจะเป็น อาร์ เอส กับ อาร์ อาร์ เอส ไปเลย จะเป็น อาร์ อาร์ เอส จะเป็นเม็ดฝน แต่ถ้าขอบทองเนี่ยจะเป็น ที อาร์ ขอบทองกระจก เป็น ที อาร์ ถ้าขอบทองปริซึมจะเป็น เอส อาร์ นะครับ เอาละประมาณนั้น ถ้า เอส เอส อาร์ จะเป็นมี run number แล้วก็ มันจะมันจะมีห้า ไม่แน่ใจว่ามีกี่แบบนะ แต่มันจะเป็นทองเลยอ่ะ เป็นทองแบบทองแล้วเป็น เอามาเรา zoom in เข้ามาดีกว่า อ่า โอเค อย่างนี้ก็ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมต้องกรีดแล้วผมจะเก็บซองนะครับ เอาไปแลกหนึ่งร้อยซองแลก การ์ดพิเศษได้นะฮะตอนนั้นก็ ต้องนั่นหน่อย ทนุถนอมหน่อย อย่าให้มันเละเทะมาก ต้องพลิกเวลาลุ้นนะครับ อ๋อ แต่ไม่ต้องเลย อันนี้มันสอง สองร้อยสี่แบบครับ อันนี้จะบอกเอาให้ดูรายละเอียดหน่อย นี่ครับ จะมี เอส เอส อาร์ สองแบบ หึทำไมมี เอส เอส อาร์ สองแบบวะ เนี่ย เอส อาร์ ยี่สิบ ที อาร์ ยี่สิบ อ๋อมีเงินทองอะไรด้วย อาร์ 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 เอ็น ซี เออเขาทำมันเถอะ แต่เขาว่าเป็น อาร์ อาร์ เอส อะ โอ้โห ขาวมาเลย เฮ้ย ไม่มีทั้งสองตัวเลย สัตว์ประหลาดกับสกายไรเดอร์ ประหลาดอะไรเนี่ย ปลาหมึก อีกะเดวิล เฮ้ย เก็บเก็บเก็บซองต้องเก็บนะครับ แหม เกือบไปขยำทิ้งแล้ว ไม่ได้ครับ ซองมีค่าตอนนี้ สั่งมาเพิ่มอีกลังหนึ่งด้วย จะได้ครบ โอ้โห กรีดดีๆหน่อยเถอะ อืม ให้มันปื๊ดเดียวขาดแต่มันจะได้สวย เวลา เก็บมันจะได้ไม่ เอา ยูขาดอีกแล้ว เรานี่นะ ไม่ได้เรื่องเลยนะ เฮ้ย ทำไมมัน เอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ย ไอ้ซองมัน เออ งง จะเก็บซองให้สวยสักหน่อยต้องกรีดชึบเดียวให้ขาด มาดูว่าจะอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ อ้าว การ์ด โอ้โห ยักษ์สิบหน้ามาอีกแล้ว ไอ้คู่นี้ซ้ำแน่ๆ ซ้ำแน่นอนจำได้ อ่ะ มาอันเนี้ยส่วนจะอยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้ ในแพ็คนี้จะอยู่ข้างบนหรือเปล่า โอ้โห คัตเตอร์ไม่คม <coughs> เก็บซองครับ เก็บซอง โอ้โห ขาว ขาว ซาลิกาน่า เยนรันยักษ์ มีแล้ว เอ๊ะ หรือว่าไปอยู่ข้างบนแล้ว ชาร์จพิเศษควรจะอยู่ข้างล่างหรืออยู่ อืม เอาเฮ้ย กลับหัวด้วย โอ้โห ขาวเว้ย เฮ้ย เยนรันแบล็กกับเยนรันยาร์กก็ซ้ำ โอ้โห ไปอยู่ข้างบนเลยเฮ้ย ซองนี้ พยายามกรีดให้มันสวยงามนะฮะ วิบวับยัง ไม่วิบ ไม่วับ โอ้โห ขาวล้วน โต๊ะจีน เอาทักเกิลซ้ำ <coughs> โต๊ะจีน เฮ้ย กรีดทะเละเลย ซองนี้ คัตเตอร์ไม่คมนะฮะ ว่าจะ ต้องใส่ต้องตัดใบใหม่แล้วมั้ง เอาไปกรีดลังกรีดอะไรด้วยไงเละๆเลย ขาวฮะ สิบไอ้มดแดงไอ้อันนี้เหมือนจะยังไม่มีนะเนี่ย เป็นไรเดอร์ J วี เอส Fox สองซองสุดท้ายของแพ็คแรก มาดูว่าได้อะไรได้อะไร ซองไรเดอร์แมน วี สี่ ขาวเว้ย เอ้ย เอ้ย ดับเบิลไรเดอร์คิก กับไอ้เจ้า Ambassador Darkness อาคุริยามิไทจิ คุระยัง เอ้ย มันก็ต้องอยู่ซองนี้สิ จะไม่มีได้ยังไง ต้องมีนะฮะ มันจะต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีก็จะเป็น เอ็น ล้วนให้อันแรก โอ้โห ขาวเว้ย อ่า วิบวับมา อันนี้เป็นเนี่ย เป็นลายกระจก แล้วก็ขอบสีเทาอย่างนี้ครับ ลายกระจก อันนี้คือ อาร์ เอส ได้ Rider Black อาร์ เอส กับ Mask Rider หนึ่ง โอ นะฮะ โอเค มันโละก่อน ก็ตามนี้ไปอยู่ซอง บนมุมซ้ายเลย เดี๋ยวค่อยเรียงอีกที เอาอันนี้มาใส่นี่ก่อน ซองนี้เก็บ อีกแปดซอง อันนี้มีสิบหกละ ต้องรีบสะสมแล้วรีบเก็บ เขาน่าจะให้เดือนหนึ่งมั้ง หมดเขตเดือนเมษา เขาให้ส่งไปรษณีย์ด้วย ทางโอเดนย่า แต่ก่อนเขาจะมีที่ให้ไปแลก ไปแลกที่ตรงแถวแถวใกล้ๆบริษัท มา ต่อไปเราก็แกะอีกหนึ่งแพ็คนะครับ นานหน่อยไม่เป็นไร อ่ะ ตามนี้ เราเอาเอาเตอร์บาร์โค้ดนะฮะ มาซูมเอามา นี่บาร์โค้ดอยู่นี้นะ ตะกี้มันออกซองนี้นะ ซองบน แสดงว่าเขา random ใส่นะครับ ไม่ได้ว่าไปอยู่ข้างล่างหมด แต่ถึงยังไงก็แบบพอไปลง shelf ก็เละอยู่ดีอะ เพราะว่าพนักงานไม่รู้จับหยิบยังไงใส่ยังไงนะครับ มันก็แล้วแต่ดวง เมื่อเช้าเจอห้าห่อนะ ไม่ได้ซื้อ เจอโคโคลิสองห่อก็เลยซื้อโคโคลิตัด เพราะโคโคลิเลิกผลิตแล้ว เดี๋ยวมาแกะเลยก็ได้ครับ ต่อจากแพ็คนี้ ผมมีโคโคลิอีกสอง ให้ลุ้น ไล่ตามโคโคลิก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปเปลี่ยนยาง อ่ะเรามาไว้อย่างนี้ โอเค ตามนี้ครับ แกะอันนี้ออกมาก่อน มีภารกิจ ไม่เป็นไร ผมก็จะออกไปหาโคโคลิ ผมว่าไอสาขาที่ผมซื้อ แล้วได้ S เอส เอส อาร์ มันน่าจะมีของอยู่นะ นอกจากว่าเขานับสต็อกใหม่รวมกับสต็อก เก่าก็ก็คงไม่มีแล้ว อันที่ไม่แถมการ์ดแล้ว แต่วันนี้เจอบน shelf สาขาที่เจอโคโคลิ มีการ์ดสองห่อไม่มีสองห่อแล้ว แสดงว่าน่าจะหมดจริง โคโคริ ผมว่าโชคดีนะซื้อไอ้โคโคลิที่แกะแล้วได้ ได้ใบที่ใบ เอส อาร์ เอส ที่ขาดอยู่อะ พอดีเลย ยกเว้นไอ้ใบที่มันต้องแลกอะไรนั้นผมไม่ได้แลก ใบที่เป็นก้างก้างปลาแดงกับ อะไรอีกอันนึงอะไอ้หน้ากากมันเนาะ หน้ากากหน้ากากไอ้พวกลูกกระจอก อีกสีหนึ่งไม่มี ก็ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสมันไม่ได้สวยขนาดนั้น <laughs> ตั้งใจไม่ได้จะเอาอยู่แล้ว มาของเป็นภูเขาเลากา มาทายกันขำๆนะครับว่าอยู่ตรงไหน อ่า ไล่เลยไล่เลย กรีดเน้นๆ จะได้ขาดชับเดียว ซองเก็บสวยๆหน่อย ไม่ไว้วับสแลโอ้โห ยักษ์สิบหน้านี่ มีเป็นฝูงอ่ะ น่าจะเยอะสุดแล้วมั้งยักษ์สิบหน้าเนี่ยผม อันนี้ก็น่าจะใหม่นะ โกโก้เอ้หรือมีแล้ว โกโกม อาร์ เอ็กซ์ ไรเดอร์แบ็กโกโกม ขาวนะครับ ขาวล้วน การนิเลเซอร์กับดาร์ธเมเดอร์ ไม่ใช่ดาร์ธเวเดอร์นะ ดาร์ธเมเดอร์ สงสัยจะเรียนแบบ Star Wars ขาว ขาวล้วน โดราส กับไรเดอร์ ดับเบิลไรเดอร์คิก หรือไปอยู่ข้างบนหมดงานนี้ ขาว ขาวล้วน เอ้าโดราส เอ้ย อันนี้มีแล้วซ้ำหมดเลย ซ้ำหมด แต่อยู่ตำแหน่งบนเหมือนเดิม <coughs> นี่เป็นล็อตพลีล็อตไม่ใช่พลีล็อตล็อตรอบแรก วางกับหัวกับหางก็ ไม่มีประโยชน์เก้ามาสไรเดอร์เอาดีเดอะแก๊ง Crisis Empire นะฮะ บอสกัน ขาวอีกแล้ว ขาวหมดเลย โอ้โหสงสัย อยู่ที่เดิมนี่ซ้ำหมดเลย แต่จะอยู่ตำแหน่งเดิมหรือเปล่าบน ขาวนะครับ นั่นไง โดลัสเลสกับกิโดเลียน นี่อยู่ซองนี้หรือเปล่า เอาอีกแล้วอยู่ซองบนหมดเลยเฮ้ย อะไรเนี่ยเป็นที่น่าสงสัย นี่เป็นซองมัส เฮ้ยอะไรหรอ มุมมันไม่ขาดอะเนาะ ขาวนะครับ ทองไหม เงินดีเพราะว่า ได้ Amazon อาร์ เอส นะครับ อเมซอนลายกระจก ไม่ทองนะฮะ แต่ในลังควรจะมีทอง สักใบหนึ่ง ตามหลักการ ยังไม่ซ้ำก็ยังโอเค เอาสรุป อันนี้เราได้ สองใบนี้นะครับ สองแพ็คได้ R R S ทั้งคู่ Rider Black กับ Amazon หมายเลขแปดหกกับหมายเลขแปดเอ็ดมันรันเรียง number อยู่แล้ว มารวมมาของเก่า อ่าให้ดู เก่าเรามีอันนี้ เบอร์สี่แปดนะครับ เป็น Super One อาร์ เอส เนี่ย Super One อันเนี้ยแปดสี่เนี่ยก็ อาร์ เอส อันนี้นะครับเป็น อาร์ อาร์ เอส ลาย ขอบเทาแล้วก็ลายเม็ดฝน จริงๆเก็บรวมกันก็ได้นะ รูปมันเหมือนกันเบอร์มันเบอร์เดียวกัน แต่ว่าลายมันไม่เหมือนเท่านี้ แปดเอ็ด กับแปดสิบหก เนี่ยมันก็จะต่อกันเจ็ดสิบเจ็ดก็เป็นไรเดอร์สอง เป็นสตองเกอร์ก็เป็นเบอร์ต่ำสี่สิบหกเห็นไหม ก่อนนี่ไงสี่สิบแปดเบอร์มัน run ต่อกันสี่หกสี่แปด มีสกายไรเดอร์ขั้น แต่ว่า ถ้าคนจะเก็บเป็นแบบเป็นชุด ไปเลยก็ได้แต่ผมไม่ซีเรียสอะเผลอๆเอาปนๆกันก็ได้ <laughs> โอเค มาเหลือ อันนี้สักนิดนึง ยาวหน่อยนะครับ ให้มันรู้เรื่องกันไป ให้มันจบๆไป ให้มันจบที่รุ่นเรา มาอีกแปดห่อ <coughs> เอาอะไรทับไปก่อนนะ เดี๋ยวมันจะบวม ซองแล้วนี่ เดี๋ยวผมจะเอา หาอะไรทับกล่องโปเกมอนไหม อันนี้สองห่อนะฮะ มาวันนี้เลย มีเฮหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรู้ เดี๋ยวรู้ ลุ้นหลังแดงก่อน ถ้าหลังแดงก็ได้ลุ้นหน่อย หลังม่วงก็ <laughs> เป็น เอส พี ไป อะไรก็ได้ครับ แต่ได้ S เอส เอส อาร์ ยิ่งดี เอ๊ะแต่ทำไมเบอร์มันเป็นเบอร์สี่อะ งง ของโคโคลิเป็นเบอร์สี่นะแล้วไอ้ในอันไอ้การ์ด ไอ้นั่นได้ของโอเดงย่านั่นบอกว่ามี มีแค่สอง เอส เอส อาร์ โคโคลิไปรวมไม่ได้นะครับ ซองไปรวมไม่ได้ ทิ้งไปได้เลย แต้ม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  แดงไหม แดงไหมโอ้โหไม่อยากออกจากซอง ซองมันไม่ขาด แดงเปล่า เฮ้ย อะไรเนี่ย อืมติดอะ โอ้ยมันยืด ฉีกเลยไหม เอาเขียวเลยโห โถ่สารลุ้น ได้ ไรเดอร์หนึ่ง อาร์ อาร์ นะครับ โคโคริจะเป็น อาร์ อาร์ เอามา มาลุ้น อีกอองซองนึง แต่โคโคริก็ดีอ่ะ มันได้วิบวับแน่ๆ โอ้โห เขียวล้วน โอ้ไรเดอร์เจ เป็นได้ อาร์ อาร์ ทั้งสองใบครับ ลายกาแล็กซี่ โอเค อันนี้หมดแล้ว ซองหมดแล้วอ๋อ อ๋อพอดีเลย หมด ไม่เป็นไร เรามีเยอะ เราซื้อตุนไว้บาน โอ้เล็บผม แหลมคมเหลือเกิน มาเรียบร้อย เก็บไว้ โคโคริก็คงมีค่า เพราะว่าถ้าจะเอามาเก็บเบอร์ให้ครบ มันต้องรวมกับโอเดนย่าไง แล้วประเด็นคือแม่งสีเขียวเว้ย และดันทะลึ่งเป็นการ์ดโอเดนย่านะ แต่เนี่ยแดง <laughs> เออเอาสิ เอาเขาสิ อันนี้อาจจะกลายเป็นพิเศษไปตามนั้น